วันศุกร์ที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2564 เวลา 9:30 น.นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะ จัดการอบรมโครงการจป.ฉะเชิงเทราเฝ้าระวังความปลอดภัยรุ่นที่ 1 โดยมีนายสรายุทธแก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธาน กล่าวให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ระดับวิชาชีพ และระดับเทคนิคขั้นสูง ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีผู้เข้าอบรมจำนวน 170 คน จากสถานประกอบกิจการจำนวน 114 แห่ง ซึ่งการอบรมครั้งนี้ เป็นโครงการพิเศษจัดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจ รับทราบนโยบายด้านความปลอดภัยของกรม การปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับข้อกฎหมาย โดยการจัดทำเอกสาร แบบฟอร์มต่างๆ ที่จะต้องจัดส่งให้ถูกต้อง และตามกำหนดเวลา การปลูกฝังค่านิยม จิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้กับนายจ้างและลูกจ้าง รวมทั้งการรวมกลุ่มในการจัดตั้งชมรมความปลอดภัย เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกัน เป็นเครือข่ายการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานราชการและเอกชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้อัตราการประสบอันตรายจากการทำงาน และโรคจากการทำงานลดน้อยลงให้มากที่สุด